อ้าวเราสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมอิงแล้ว แล้วก็มาอยู่ในเกม Phasmophobia นะฮะ เกมที่ ใครหลายๆคนชอบเล่นกัน แล้วทำไมพวกมึงสองคนนิ่งวะ เฮ้ย เฮ้ย ซีเจ ไอ้บอส พร้อมยัง พร้อมยัง
ประเด็น
อ่ะ ไป เรามาเริ่มกันเลย อันนี้คือบ้าน หลังนี้อีกแล้ว นะ ก็เป็นมือใหม่นะฮะ ยังเล่นไม่เซียนมาก เรามาดูกันเลยดีกว่า ใครจะเอาอะไรไปเอาเฮียแม่งหยิบไปกันหมดแล้ว เดี๋ยว ก็เอานี้แล้วกัน
ไม่เอาไฟฉายนะ
แล้ว เดี๋ยวกูเอา แคมเมล่า ใครเอาไฟฉายไปวะ
กุญแจไปอะ
มึงไม่ให้ตากล้องถือไฟฉายขอบคุณมาก ส่งไฟฉายมา อ่ะ
อันนี้อะไร คนนั้นคืออะไร
ฮะ
นี่คืออะไร
มึงวางไฟฉายแล้วฟิปด้วยนะ
มาดูบนรถหน่อย
เออแล้วใครถือกุญแจ
เฮ้ยโบ๊ท โบ๊ทโบ๊ทเอาอันนี้ไปได้ไหม
มา
เอากล้องไป อ่ะ โยนไปละ นู่นกล้อง
อันนี้คืออะไร
หลังมึงนู่น นู่น ไม่ใช่กล้องนั้นกล้องนี้
ตรงไหน
นี่ที่ตีนมึงนะเออ นั่นแหละ
ไหน
แล้ว
ไหนว่าคือไหนจริงวะเนี่ย
นี่ <laughs> พอดีผมกับโบ๊ทเราใช้ skin เดียวกันนะก็คือ CJ มาดิ
ใคร ถือกุญแจไป
ไม่อะไร
เกลียดท่าเดิน มึงหยิบกล้องนี่นี่เห็นกล้องนี้ไหมเห็นกล้องนี้ไหมเออนั่นแหละไป
เออเนี่ย
กันเข้าบ้าน ไป
ตรงเนี้ย นี่เอาไปบอก
มึงหยิบได้เหรอ
ได้เนี่ย
เอาก็หยิบมาสิครับเออ โบ๊ทรอด้วยโบ๊ท
เออไฟ เดี๋ยวนะฮะไฟฉายนี้ผมสามารถ
ไฟฉายนั้นก็เอาสาดให้ทั่วเลยไฟฉายนั้นเอาสาดให้ทั่วเลยเว้ย
หยิบมานี่ได้ใช่ไหม ทั่วโอเค เราจะมาทำให้ค่า
ชืบ
sanity เหลือ 0%กันนะคะ
ไป ก่อนอื่นทำอะไรเปิดไฟ มืดจังวะ ชึบอ่ะก็ยังชั่ว
อันนี้เปิดตรงไหนเนี่ยไป
โบ๊ทจะขึ้นชั้น2เลยเหรอ
ก็ได้นะ
อ่ะเดี๋ยวกูไปหากระดานก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวไปเปิด
เอานี่ไฟอยู่นี่
อันนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวละ
ห้องน้ำ ชึบ เดี๋ยวเปิดก๊อกทิ้งไว้เห็นเขาบอกว่าถ้าน้ำสกปรก
เดี๋ยวนะ
ก็จะเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งว่าแต่นี่กุญแจอะไรนี่
เฮ้ย
ปึ๊บ
ทุกคนแล้วไอ้เครื่อง นี่จำเครื่องอะไรได้
ฮะ
ที่ไม่ใช่กล้องอ่ะ มันกดที่ขวาแล้วที่มันเป็นแบบ SM อ่ะ
SM อะไรวะ
เออมันเหมือนเป็นคลื่นอ่ะ
อ๋อไอที่มันมีหน้าจอสีขาวอะนะใช่ป่าวะ
ใช่ใช่เออมัน
อ๋ออันนั้นไว้คุยอันนั้นไว้คุยกับผีอันนั้นเดี๋ยวค่อยอันนั้นเดี๋ยวค่อย
ออก
เปิดตู้รอเลย เปิดตู้รอ อ่าฮะตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
อยู่ไหนอะ
ฮะอยู่ชั้นใต้ดิน กำลังสำรวจอยู่
ใช่ใช่จริงเหรอ
อ่าใช่
โอ้เพื่อนเราขึ้นมาชั้นบนแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
น้ำสะอาดน้ำสะอาด
อ๋อน้ำจะส่งผลเลยเหรอ
ใช่ถ้าน้ำสกปรกมันก็จะเนี่ยเขาเรียกว่าไงเราประเภทที่
มอนมอน
ถ้าน้ำสกปรกก็จะเป็นไอ้นี่ป่ะมันเรียกว่าอะไรวะแบนชี เออไม่ใช่แบนชีพูดผิดไอ้
You are no force.
ผีดิบป่ะ ใช่ไหม เฮ้ยมึงทำกูเสียวมึงอย่า
อ๋อ
You are no force.
ปิดประตูกู แม่งมึงปิดเลยนะ ผีฮันจะได้รู้
Come on, come on.
ห้องไหนอุณหภูมิผิดปกติบ้างวะ
ไม่กลัวหรอก
อีพูดมากนะมัน
เดี๋ยวนะ
ก็ปกตินะ
อืม
เออนี่
อ่ะว่า
ไอเครื่องที่มันเป็นสีขาวๆที่เป็นหน้าคุณสีขาวเนี่ย
ไอเนี้ย
คือถ้าค่าเคียมัน
ไม่
ต้องถ้าน้อยมันจะสีอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันเอาไว้คุยกับผีแค่นั้นแหละมั้ง
อ๋อแล้ว
ถ้า
ที่พอกดที่ขวาคือคุยหรือเปล่า
ใช่เปิดให้ตัวเลขมันขึ้นนะก็คือคุยเลยถ้า อ่า
อยากพูดอะ
ไม่เจอผีเลยเหรอ Boat not found
น้ำอันนี้คือยังสะอาดกว่า
มา ยังสะอาดอยู่ เฮ้ยอย่าทิ้งกูไว้ดิเฮ้ย
โอเคโอเคไฟ
อ๋อเดี๋ยว
ไฟดับ
แล้วสวิตช์ไฟห้องนี้มันอยู่ไหนวะฮะ ไฟดับทั่วบ้านเหรอ กูปิดเองนะ
ใช่ มันมาจากทั่วบ้านเลยปะเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยว
ไปแล้วเพิ่มมา
ฟึบ กูเปิดตู้รอแม่งเลย
อ๋อไหนเนี่ย Come on, you are fucking noob.
ไปโบ๊ทขึ้นข้างบนกัน ฝากความหวังไว้ที่มึงเพราะเทอร์โมอยู่กับ
You are fucking noob.
มึง
เปิดไฟหน่อยดิเปิดไฟหน่อย
ฮะ ไฟอ่ะเปิดแล้ว
โอ้
ปึ๊บโอ้ยไปอย่างชั่ว
เอ๊ะ
ฮะ
เหลือ1 นาที 15 วิ
1 นาที 15 วิอะไร
มันที่มันเป็นเราเดินกลับมาที่รถอะแล้วมันเขียน1 นาที 9 วิแล้ว
น่าจะเป็นการออกโรงของผีแล้วมั้ง
ใช่ใช่นะเนี่ยเหลือ1 นาทีสุดท้ายแล้ว
ชิบหายแล้วโบ๊ทมาเร็ว
ผีกำลังจะมาแน่เลย
เปิ ดตู้นทุกตู้แล้วอ้าวมึงไปไหนแล้ว อ้าวโบ๊ท เฮ้ย
มาร่วง
เอ้ยมึงอย่าทิ้งกูนะ
เฮ้ยเหลือ40 วิทุกคนรีบกลับเข้ามาก่อนไหม
ไอ้โบ๊ททำอะไรนี่ ว่าผีอยู่ข้างบนเชื่อกูไหม
แล้วว่าผีอยู่ข้างล่างนะ
ก็ข้างล่างเราสำรวจหมดแล้วอ่ะโบ๊ทมัน อุณหภูมิมันปกติหมดอะดิ ชิบหายแล้วกูเริ่มเสียวแล้วเนี่ยขึ้นมาข้างบนเนี่ย เปิด ตู้
Come on, come on.
แล้วมึงไปที่รถเหรอไอ้มาร์ค
I want to see you. ไม่ตอนนี้เราอยู่ในบ้านแล้ว
ขึ้นมาข้างบนได้ไหมเฮ้
อยู่ชั้นล่าง
ย มึงทำอะไรโบ๊ท กูก็กลัวเป็นนะ บ้า
เอา
เอาแล้วมึงเข้ามาทำอะไรกันในนี้แทนที่มึงจะสำรวจเฮ้ย โอ้โบ๊ทเอา แล้วมึงเข้าไปทำอะไรกัน ออกมา
มันเลยยาก
เออ ขี้หมาเปิดไฟกันเอ้ย เฮ้ย ทำอะไรโบ๊ท
แล้วเปิดคุย ผีได้
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้
อย่าพึ่ง
ตอนนี้หมดเวลาแล้ว
มึงฉายสาดให้ทั่วเลย กด E
กลัวแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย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 ไอสัตว์อย่าปิดประตูทิ้งกูเว้ย
เราว่า ใครก็ได้
ฮะ
เอาเรดิโอไปคุยกับคนอื่นได้ไหม
อย่าพึ่งดีใจเย็น
ไอ้ไปคุยเองได้ไหมเพราะว่า
มึงฟัง
ไมค์เราน่าจะรับมากกว่า
อย่าเรายังไม่ได้เจอห้องผีเลยมึงอย่าใจร้อนดิ บดไป มาห้องนี้ มาห้องนี้กัน มาเร็ว เปิดให้ละ ทำไมมึงต้องแหงนหน้าตลอดเลยไม่เข้าใจ ไป
ส่องอยู่ ส่องอยู่
ส่องเรื่อยๆส่องเรื่อยๆ
ส่องอยู่ส่องอยู่
ประตูตู้เตียงมึงส่องให้หมดเลย อ๋อปิดประตูใส่ทำไมล่ะ
ส่องอยู่ส่องอยู่
ฮะ
มีเสียงแถวๆเนี้ย
เฮ้ย อะไร เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
มีเสียงอะไรแถวเนี้ย
โบ๊ทมึงทำอะไร
ผีออกมาแล้ว
ออกลายที่อะไรไฟยังไม่กระพริบเลย
อะไรนะ
ว่าห้องเนี้ย
เดี๋ยวนะ
ไปดิ ห้องนี้ปะ เฮ้ย เฮ้ยห้องนี้
ลบหนึ่ง
ห้องนี้
ลบสี่ลบสี่ลบสี่
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ เออ กูมีอะไรบ้างวะ
ตรงนี้เหรอ
กูมีหนังสือกูวาง โอ้โหสัตว์วางได้ดีมากเลยกู
ฟิชซิ่งมา
freezing อ่ะเอาไฟฉาย
ไง อันนี้ห้องนี้ห้องนี้แหละห้องนี้ห้องนี้ห้องที่นี่มี
ห้องนี้ห้องนี้ ใคร
วางวาง
ไม่
วาง
รอยนิ้วมืออยู่ไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกี่จุด
สอง
เนี่ยเอาหมด
โอเค เฮ้ยไอ เฮ้ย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  ไอมาร์คมานี่ดิมานี่มานี่
ไอ้
come here มานี่ come มานี่
เอ๊ะ
ขึ้นมาบนเตียง
อ่ะ
แล้วถือเครื่อง
เปิดเครื่องอ่ะ
เปิดเครื่อง
เปิดแล้ว
กด B แล้วก็ถาม How old are you
How are you?
เงียบ
เราว่าไมค์มันน่าจะบักนะให้คนอื่นพูดได้ปะ
ไม่ เสียงมึงเข้าเกมเว้ยได้ยินไม่บักไม่บัก
เข้าเหรอ
เข้า
How are you?
มันขึ้นเรื่องห้างอะไรบอกด้วยนะไอ้ สัญญาณ
<laughs> เฮ้ย มึงเปิดตู้รอหน่อยดิเฮ้ย เชี่ยนี่แม่งมึงกลัวตายเหรอ
You. Come on.
โอเคพอ
จ้ะ
แล้วไม่มีอะไรแล้วนี่ มีแค่ freezing เหรอ
ไอ้ Ghost Writing อ่ะ มึงวางไว้ไหนอ่ะ
Ghost Writing Ghost Writing เฮ้ยเฮ้ยไฟดับเหรอ อ้าว แล้วใคร ไม่เขียนผีไม่เขียน เอาละจ้าเอาละจ้า เอาละจ้าผีไม่เขียนจ้า
ไม่ได้เองเหรอ
ฮะ อ้าวงามไส้เลยมึง กูไปชั้นใต้ดินละ ไม่ใช่ชั้นใต้ดินลงจอดรถ
โอ๊ต โอ๊ตออกมาก่อนปะ
บด ไอ้บด
โอ้
ลูกอยู่นี่อยู่นี่
เนี่ย ได้ยินเสียง
วิวห้าป่ะวิวห้าป่ะดูหน่อยดูหน่อยวิวห้าป่ะ
โอ้ยดังขนาดนี้เวล5ใครตายวะ เสียงดังแห่เลย แบบเลย แบบเลย เสียงขนาดนี้กูเวล5เวล5แล้วไม่ออกไปดูหรอก
เขาอยู่ไหนวะ
อ่ะเดี๋ยว มาร์คมึงไม่ได้ซ่อนเหรอ
ที่ซ่อนในทุกคนด้วย
ก็ไม่ได้หันนี่หว่า ไอ้โบ๊ทไอ้มาร์คมึงทำอะไรนี่
ด้วย
เฮ้ย โอ้ยสัตว์กูไม่กล้าออกเฮ้ยมึงอยู่ไหนกันนี่ ห้าจุดอีกแล้ว
นี่น่ากลัวเกิน
แอะไหนก่อนเล่นบอกว่าอยากเจอผีจังเลยอะฮะ ฮะ
ไม่อยากเจอเหมือนกันเลย
ปากดีเหรอฮะ ปากดีจังเลยนะมึงเนี่ย ไอ้โบ๊ทไอ้มาร์คมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้ว่าเราไม่ได้แอบอะเราอยู่ชั้นสองอะแต่ไม่ได้แอบ
ไม่ได้แอบมึงอยู่ในห้องหรือเปล่า อารุณ
อยู่ห้องไหน
อาโน
เราเข้ามาแอบแล้ว
ออกมาเราไปเปิดไฟกัน อ๋อมึงอยู่นี่นี่เอง นี่
เป็นตรงนี้
มากับกูดิมาเป็นเพื่อนกูหน่อยไปเปิดไฟกัน
อยู่ไหน
เจอเลย
กูเดินลงไปข้างล่างแล้ว
อยู่หน้าห้อง
กูเดินลงไปข้างล่างกูจะไปเปิดไฟ
ตอนที่เรายังไม่เห็นรอยนิ้วมือใคร
งั้นมึงรีบเปิดไฟนะ
ได้ไอห้องรถมันอยู่ตรงไหนวะห้องนี้ป่ะ โอเค รวบรวมความกล้า โอเคไฟมาละไฟมาละ
รอยนิ้วมือสากอยู่
ไหนอ๋อ
มีรอยนิ้วมือไหม
ไม่มี
ไม่เห็นนะเกิดสากอยู่
เรามีหลักฐานอะไรบ้างวะ
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่มี
เห็นไหมเราเห็นรอยนิ้วมือไหม
ไม่มี
ไม่เจอไม่เจอเลย
บนรถเราทิ้งอะไรเอาไว้หรือเปล่า
น้ำอันนี้น้ำสกปรกปะ นี่ถือว่าเป็นน้ำสกปรกปะ
มึงไปดูดิ เสียอะไร
ไม่แน่ใจ
ไหน อ๋อสะอาดสะอาดถ้าสกปรกจะเป็นสีช็อกโกแลตอะ เราทิ้งอะไรไว้บนรถปะวะ เดี๋ยวไปดูกัน ฮะ ก็ไม่ได้ทิ้งอะไรเอาไว้นี่
เป็นไฟดับอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยโบ๊ทมึงได้ตั้งกล้องป่ะ โอ้โห
ของกูเอากล้องถ่ายรูปมา
อ้าวแปลว่ากล้องอยู่ไอ้มาร์ค ไอ้มาร์คเอากล้องมาสิโยนกล้องมา
เอออยู่นี่
มา ดี เขาบอกว่าคลานจะเร็วกว่าเดินธรรมดา จริงก็เปล่าก็ไม่รู้
คานคือทำไง
ก็กด C กด C
อ๋อคานเหรอ
เออ
อ๋อมันคือย่อใช่ไหม
เออย่อไม่ใช่คลาน บอสทำอะไรอยู่นี่ อย่าบอกมันอยู่ในตู้ เอ๊ะ เอาสัตว์ไฟดับอีกแล้ว
I want to see you.
ไปเปิดไฟใหม่
แล้วก็ว่าไฟมันเริ่มดับ
ผีขยันปิดไฟใหม่เลยไหนมึงเดี๋ยวมึงไปสาดแสง
ไปด้วย
UV ตรง สวิตช์หน่อยดิ เนี่ย
ตัวไม่ไหน
ตรงที่กูจะไปเปิดเนี่ย
เดี๋ยวพอเปิดไฟแล้วบอกหน่อยรอ
ดับจังเลยเนี่ยมึงสาดดิสาดหน่อยดิ
มาดีใจอยู่ ไม่เจอเลยนะ
อ่ะฮะ
ไม่เจอเลย
ดีไปไฟมาแล้ว
ไหนอะทำไมไฟไม่ติดเลยยังไม่ได้เปิดใช่ปะ
ฮะ เปิดแล้วเปิดแล้ว โบอส ไอ้โบอส เอาเงียบเฉย
ไหน
มึงทำอะไรอยู่นี่
โอ้ยนี่สำรวจ
สำรวจแล้ว เฮ้ยฮัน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 
มันอยู่ไหนอะ
ลงฮันผีฮัน ไป มานี่มานี่ตามกูมา คุยเถอะมานี่มานี่เข้าห้องมาเข้าห้องมาเร็วเข้ามา เร็วไอ้ตูดหมาปิดไฟ อยู่นิ่ง
อ๋อนี้ใช่ไหมเสียง
เดี๋ยว ปิดไฟปิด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 มึงอย่าขวางทางดิ เฮ้ยมึงปิดไฟไอ้สัส ไฟฉายมึง
ปิดเลย
อะ
ปิดไม่ได้
ไฟฉายเออปิด หยุดหันละ สวัสดีครับพี่น้อง ไฟดับอีกแล้วใช่ไหม อ๋อเหี้ย
You are fucking noob.
สวัสดีพี่น้อง อ่ะก็ไม่ได้รับนี่หว่า
ไหนวะ ผีอยู่ไหน
แฮ่ปากดีปากดีเด้อ
อยากรู้เว้ยจะเจออยากหาลายนิ้วมือ
โบอสตายยังโบอส เออ พอเจอหลักฐานอะไรบ้างวะแค่ freezing แล้วก็อ๋อ freezing กับ EMF เวล 5เดี๋ยว <laughs> มึงทำอะไร
อันนี้คือโบ๊ทอยู่ไหนเนี่ย
เอ่อ บอส
โอ้
บอสมึงทำอะไรมึงสำรวจอะไรเนี่ย กลัวที่จะเข้าห้องมากเลยตอนเนี้ย
เราถ่ายรูป
ฮะ
เราถ่ายรูป
ผีอย่ามาตอนนี้นะ โอ้โหขอบคุณกล้องเฮ้ยผีเขียนผีเขียนเขียนเขียนผีเขียนแล้วไปไปไป
เห็นแล้ว
เขียนแล้วเขียนแล้ว
เรื่องไหน
เขียนสมุดแล้วมึงไม่ต้องรู้หรอกเขียนก็พอไปกลับ เดี๋ยวไปดูดิเราผ่านภารกิจอะไรบ้างวะน่า ทุกทีเลย
Writing
หันทุกทีเลย เข้าห้องเดิมแล้ว เข้ามา
เดินอยู่แล้ววะ
เข้ามา
เอ๊ะ กูตายไอ้เหี้ย
เอา
ฮะ
มึงตายเหรอ
เออจีจีเลยจีจี
เอา
ผีมันหันกู
โอ้
ใช่หรอ
ยไอ้โบดเอ้ย สัตว์จะตายก็ตาย เปิด เปิดเอาเชี่ยผีหันอีกรอบนึงเอา
โอ้
มาเร็วมาเร็วมาร์คมาเร็ว
ใช่แล้ว
ปิด ไฟฉาย
แล้ว
มึงช่วยยืนอยู่นิ่งๆ
นี่อยู่ไหนกัน
อยู่ในบ้านเฮียกำลังจะออกนอกบ้านอยู่แล้ว
ออกมาเลยออกมาเลย
ออกไป เฮียเฮ้ยเฮ้ยผีเปิดประตู
เหี้ย
กูไม่ให้มึงเข้าเฮีย
ไม่ยินเลยทางซ้าย
โอเคไปเร็วก่อนที่ผีจะหันอีกรอบนึง
หาตรง
อย่าโบสอย่า ขอร้อง ไปแล้ว เฮ้ย
ผีตามหลังมึงอะ
ผีโบสผีโบสผีโบส กูยังชอบเลย
Come on.
โอ้หันยาวๆจ้า10ยาวๆเห็นไหมเห็นไหม10ยาวๆจ้า โอ้ผ่านไปตั้ง2ภารกิจนะ Get a ghost to walk through the salt เราไม่มีซองแล้วก็กลับกันเลยแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยว อันนี้ก่อนอะไรนะ Spirit Book ไม่ใช่ Ghost Writing อ่ะ
ฮะไม่รู้เป็นอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลย แสดงว่า
Phasmophobia แก่
เฮ้ย
ไปจ้า
Fingerprint ไม่มี Ghost Orb
หยุดหยุด อัดคลิปอยู่
มี Ghost Orb กับ EMF ไม่ใช่ มี Ghost Orb กับ Spirit Box อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ Freezing อันเนี้ย EMF level 5แล้วก็ Ghost อันเนี้ย Writing
มันไม่มี
มันบอกมันเขียน
ใช่มันเขียนไว้แต่กูว่า EMF นั่นไม่น่าจะถึง5ละ จะเอาอะไรดี เอา แล้วใครสตาร์ทรถ
อะไร
แล้วมึงจะสตาร์ทรถทำสากเลยเรา
กดยิง
ใครสตาร์ทมึงเหรอ
เราไม่ได้สตาร์ท
ไอ้โบ๊ท
ไม่ไอ้มาร์คกูกดไม่ได้
โอ้โห
เปิด
ยูเล
น้องกูตอนแรก
แล้วใครมันสตาร์ทรถ ช่างมัน ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ กับความป่วน ดูมันอ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยว
อะไร
บายจ้า